ใช่ครับ เพราะว่าเราติดภารกิจไปอยู่ต่างประเทศมาครับ ไปเป็นเขยญี่ปุ่นมา
เออชีวิตเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์ต่างแดน
ก็ดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เรามีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตต่างประเทศนานมากขนาดนี้ แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานของกองต่างประเทศด้วยครับ
เดือนครึ่งที่ผ่านมานี่บินกี่ประเทศบินกี่รอบพอจะจำได้
บินประมาณ3ประเทศ รวมประเทศไทยไหมครับ
ประเทศไทยนี่คือแวะมาเก็บเสื้อผ้าแล้วบินต่อหรือว่า
ถูกต้องครับ ถ้ารวมประเทศไทยด้วยก็สี่ครับผมก็มีบินไปถ่ายมาที่ญี่ปุ่น แล้วก็ กลับมาที่ประเทศไทยเพื่อเตรียมตัวไปอิตาลีช่วง fashion week แล้วจากอิตาลีก็ไปลงที่ญี่ปุ่นเลยแล้วเสร็จจากญี่ปุ่นก็กลับมาไทยแล้วก็ไปจีน
อ่า
ไป fansign แล้วก็กลับไปญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งครับ
อ่าชีวิตมันต้องเป็นปรับตัวยังไงบ้างเพราะแต่ละประเทศมันค่อนข้างที่จะแตกต่างอากาศนู่นนี่
ครับผมก็จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกครับเพราะว่าผมถึงส่วนใหญ่ก็พักผ่อน ก็นอน ครับผม
เอออ่ะอย่างญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์
ญี่ปุ่นสนุกญี่ปุ่นสนุกอาจจะด้วยเพราะว่าเป็นประเทศที่เราไปค่อนข้างบ่อยด้วย
ที่ได้
แล้วเราค่อนข้างจะ คุ้นชินกับวัฒนธรรมเขาในประมาณหนึ่งแล้ว เราก็เลยอาจจะใช้ชีวิตง่ายในระดับหนึ่งเลยครับ
การไปทำงานร่วมกันกับเขาเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ดีครับสนุกคือพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักคอยเหมือนเห็นว่าเราเหมือนเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละเขาก็พยายามคอย take care คอยดูแลคอยแบบให้เราไม่เครียดหรือว่ารู้สึก enjoy ไปกับเขาในกองด้วย
มันมีกดดันไหมเรื่องภาษามันคนละพูดกันคนละภาษา
ก็นิดนึงแต่ดีที่ว่าผมมีพี่ล่ามคอยอยู่ด้วยพี่เขาก็คอยช่วยแปลคอยช่วยอะไรทำให้แบบเราคุยกันสนุกเอาจริงๆพอได้ทำงานด้วยกันได้สัมผัสถึงนิสัยของพี่ๆนักแสดงทุกๆคนมันเลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องของภาษามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่ครับ
ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างครับ
ประสบการณ์
ประสบการณ์
การร่วมงานกับญี่ปุ่น
โอ้เยอะเยอะเยอะทั้งประสบการณ์การทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆด้วยครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราต้องบินบ่อยแล้วก็บินติดแล้วก็ไกลบ้านมากขนาดนี้ด้วยก็ดีครับผม
มีช่วงคิดถึงบ้านไหมแบบ
คิดถึงเอาจริงๆผมแบบโทรหาคุณแม่เกือบทุกวันเลยเพราะว่าคิดถึงเด็กๆอาซานน้องอาซากับน้องกองเต้ครับผมเราก็พยายามโทรหาคุณแม่ถามว่าแบบเด็กๆเป็นไงบ้างดื้อหรือเปล่าวันนี้
ไปเจอกัน
ถ้าอย่างวิดีโอคอลกับอาจารย์เขามี
มีอะไรที่
feedback กลับมายังไงบ้าง
ลูกสองคนของเรา
เออมีไหมเขามีจำได้ไหม
ไม่สนใจ
อ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสนใจเพราะว่าเอาจริงอาซากับน้องกองเต้เอ้ยน้องอาซาเนี่ยเป็นแมวที่ผมรู้สึกว่าน้องเขารู้ว่าแบบตอนอันนี้คือกล้องเขาก็จะพยายามแบบปิดหน้าหนี
เขินอ๋ออ๋อแอบ
หรือไม่พอเห็นกล้องปุ๊บกล้องเข้ามาใกล้เขาก็จะแบบเดินหนีไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่น้องกองเต้สู้กล้องมาก
ซึ่งตอนพอเรากลับมานี่คือเขายังจำเราได้ไหมแบบมีมาหา
อ่ะ
คอเคลียร์
น้องน้องกองเต้มีน้องกองเต้มีน้องกองเต้เขาจะเป็นแมวที่ค่อนข้างติดคนพอเจอเรากลับมาเนี่ยน้องก็จะเดินเข้ามาอ้อนเดินมาถูอะไรอย่างเงี้ยแต่อาซาก็เหมือนเดิมครับนอนไม่สนใจอะไรเท่าไหร่
หรือแบบ เออ เป็นครั้งแรกป่ะคะที่กลับห่างบ้านนานขนาด
ใช่ใช่นี่ครั้งแรกเลยครับผมก็แอบมีคิดถึงบ้านบ้างคิดถึงอาหารไทยคิดถึงผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรที่เป็น culture shock ไหมพี่กราฟตอนที่ไปเจอที่ต่างประเทศที่แบบเฮ้ยมันต่างกับไทยมากเลยอ่ะ
เอาเป็นอันนี้อาจจะเคยเล่าไปหลายทีแล้วแหละเอาเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันที่เรามีโอกาสได้ไปเยือนพี่ๆที่ประเทศญี่ปุ่นนะพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเขาจะเป็นประเทศที่พี่ๆแฟนคลับเรียบร้อยมาก
เออเขานิ่งๆเลยนะ
แทบแบบ จะไม่กรี๊ดไม่ค่อยส่งเสียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติเวลาเราไปแต่ละประเทศมาเนี่ยเวลาเราเปิดตัวออกมา on stage อย่างเงี้ยทุกคนก็แบบกรี๊ดแบบส่งเสียงแต่พอเป็นพี่ญี่ปุ่นก็แค่แบบ
แล้วเรายังไงอ่ะ
นั่งนั่งเอาพับหรืออะไรครับนั่งตบแค่นั้นเราก็แบบ <laughs> เราออกผิดคิวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นวัฒนธรรมของประเทศเขาด้วย
อ่ะแล้วเราต้องบิวเขายังไงให้ energy เขาไปกับเราอ่ะ
เราก็ต้องบิวเขาไปเรื่อยๆเลยครับผมเขาก็จะเริ่มสนุกสนุกกับเราไปเรื่อยๆอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาสนุกหรือเขาแรงขึ้น
แล้วก็มือ
ใช่ใช่ใช่
แรงเหรอเอามือแรง
เขาจะแบบสะบัดสะบัดแรงขึ้นช่วงไหนเขาจะรู้สึกสนุกเขาจะสะบัดตามเราไปเรื่อย
อย่างนี้เหรอ แต่ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเราไม่เรากดดันไหมเรามอง
ๆแรกๆกดดันแรกๆกดดันแต่พอรู้ว่ามันเป็น nature ของพี่ๆเขาเราก็เออพยายามแบบ entertain บิวเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละ
แต่ในช่วงถ่ายทำแทบจะไม่มีภาพเบื้องหลังของคุณออกมาเลย
อ่าใช่ครับผมอันนี้อาจจะรอซีรีส์ on ก็อาจจะมีภาพเบื้องหลังออกมาเรื่อยๆเพราะจริงๆก็ถ่ายไปเยอะเหมือนกัน
แต่หมายถึงว่าตอนที่เราไปถ่ายเนี่ยมีแฟนๆ ตามไปไหมคะ
อ๋อไม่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 เลยครับผมพี่แฟนคลับชาวญี่ปุ่นน่ารักคือแบบเขารู้ว่าเรามาทำงานเขาจะแบบไม่มายุ่งกับเราใน part ของการทำงานแต่พอหลังทำงานเสร็จเนี้ยเวลาเจอพี่ๆเขาตามท้องถนนอะไรเงี้ยก็ทักทายกันปกติ
อะไรถ้าเหงาทำอะไรอ่ะพอสมมติเกิดอ่ะนะ7 โมงเลิก4 ทุ่มแล้วทำอะไร
กลับห้องกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีแค่ไม่กี่อย่างเราก็ไม่ค่อยได้เที่ยวแล้วครับก็ทำงานเสร็จก็หาร้านกินข้าวแล้วกลับห้องเพื่อไปทำการบ้านของอีกวันหนึ่ง
อ่าแล้วมีเวลาช้อปปิ้งอะไรของเราส่วนตัวไหม
ไม่แล้วครับไม่แล้วเอาจริงๆอาจจะเพราะว่าผมมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยด้วยเราเลยไปช้อปปิ้งค่อนข้างบ่อยแล้วพอเรานี้เรามาอยู่นานก็เลยเออเปลี่ยนเวลาช้อปปิ้งมาเป็นเวลาพักผ่อนดีกว่าเพราะว่าเราต้องทำงานติดกันค่อนข้างหลายวันด้วยครับ
ไม่เลย
แต่ด้วยความที่มันไม่ได้กลับไทยมันบินไปบินมาบินแล้วถ่ายเลยมันมีผลต่อสุขภาพไหมอะ
นิดนึงนิดนึงอาจจะมีเรื่องของเวลานอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเวลานอนเราก็รู้สึกว่าเรานอนเยอะแล้วแหละแต่บางทีรู้สึกว่ามันอาจจะเปลี่ยนที่หรือเปลี่ยนเวลาบ่อยมันเลยรู้สึกว่านอนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่อะ
วันที่3เมษายนนี้ครับผมก็ซีรีส์ on ตอนแรกแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ
ก็ที่ไทยก็ได้ดู
ที่ไทยก็ได้ดูแต่ว่าผมพูดช่องได้ไหมไม่
พร้อมกัน
เอาไม่
ได้ ฝากทุกคนไปติดตามด้วยครับผม
แต่สงานเลยเหรอ
อ่ะถามเรื่องหนึ่งตอนที่ไม่อยู่มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่าเออคุณกับทางช่องต้นสังกัดยังจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นข่าวบ้างไหมคะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรชิลมาก happy ฮะตอนนี้ happy ทุกอย่างก็รู้สึกว่าก็ยังสนุกกับการทำงานตรงนี้อยู่ก็เดี๋ยวเรื่องอนาคตก็เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ
ตอนเห็นข่าวตกใจไหมคะเพราะว่ามันก็เป็น
แต่คนสับสนว่าใน
ก็งงเป็น feel งงมากกว่าเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่เคยไปพูดที่ไหนว่าเราจะไม่ต่อสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็งงว่าแบบแหล่งข่าวมาจากไหนกันแค่นั้นแค่
มันเป็นเรื่อง
feel งง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเรามีวางแผนยังไงหรือว่ามี step ในการทำงานอะไรต่อๆไปอยู่แล้วครับ
แต่เรารับรู้ feedback จากแฟนๆไหมว่าแฟนๆเขาก็บ่น
เพราะเขากลัวไม่ได้เห็นกราฟในสนามฟุตบอลวันนี้ เพราะว่ามันไม่มีชื่อไงเออ
ไม่พลาด เอาจริงๆได้เห็นแน่นอนครับผมว่างานอย่างนี้งานกีฬาอะไรอย่างเงี้ยผมไม่พลาดแน่นอนยังไงก็ได้เจอแน่นอนครับ
เพราะอย่างไรคนมองว่ากราฟก็จะแจ้งช่องมาแล้วว่าครึ่งปีแรกเราจะอยู่ต่างประเทศกับทำหนังงานหนังเป็นหลัก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราก็คุยคิวพวกเรื่องงานต่างประเทศเนี่ยไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละเราก็เลยล็อกช่วงนี้ทำงานต่างประเทศเลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมมีกิจกรรมกับช่องหรือว่ามีอีเวนต์หรือว่ามีภารกิจที่ไทยมากเท่าไหร่ครับ
แสดงว่าพอหนังเสร็จแล้วมันก็จะมีละครครึ่งปีหลังตามที่เคย
รอติดตามครับรอติดตามรอติดตาม
มีแผน แสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน
ใช่ครับผมจริงๆก็ยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่อยากจะพูดให้ทุกคนได้ฟังแล้วเหมือนกันคันปากมากๆ
ลองพูดดิลอง
อ่ะลองซิลองลองซิลองเออลองซิลองซิลองซิ
พี่คันหูอยากฟังเหมือนกัน
ก็เป็น plan
อ่า
การแสดงเกี่ยวกับการแสดงนั่นแหละก็เดี๋ยวฝากรอติดตามด้วยหลังจากซีรีส์ก็จะมีนอกจากวันทองนอกจาก ซีรีส์ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไร
เพราะ
จะได้รู้เร็วๆนี้ไหมคะหรือว่าต้องรอ
เราต้องรอสงกรานต์ก่อน
ไม่
ต้องสายตานะ
น่าถามก่อนนะครับไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ แล้วก็ อาจจะภายในปีนี้แหละแต่เราไม่รู้ว่าช่วงไหนก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆคิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นไปกับผมเพราะผมได้ฟังครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน
เพราะหลายคนมองว่าเราตีตลาดญี่ปุ่นได้เพราะส่วนมากก็อาจทุกคนเป็นยังไงการเปิดตลาดครั้งนี้มันดูแบบ
ก็ดีนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกคือพี่แฟนคลับชาวญี่ปุ่นทุกคนก็คือน่ารักน่ารักทุกคนอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะให้ พี่ๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ใช่แค่ฐานแฟนคลับที่เป็นของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นเจาะกลุ่มตลาดพี่ๆผู้ชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาได้รู้จักหรือว่าได้เห็นความสามารถของนักแสดงไทยมากยิ่งขึ้นด้วย
เขาเรียกอะไรเขาเรียกกับจังเหรอ
การรู้จังครับ
การรู้จัก
การรู้จังการรู้จัง
มาจากยังไง
ครับไงครับ
อ๋อถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่า
ใช่เขาจะเป็นกระรุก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 กรับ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 อะไร
อ่า
อย่างนี้โปรเจกต์อื่นๆกับญี่ปุ่นจะมีเห็นเพิ่มอีกไหม
อะไรนะครับ
โปรเจกต์อื่นๆกับญี่ปุ่นจะมีเห็นเพิ่มอีกไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผมก็มีแหละมั้งครับรอติดตามรอติดตาม
อ่ะขอถามเรื่องเมื่อวานเห็นว่าเมื่อวาน มีเหตุการณ์ที่จะต้องทำให้มีตก
ใจเออ
อ๋อ
เราโจ้เลย
ลูกหายหรือเปล่า
ใจผมเป็นอยู่ตะตุ่มแล้วตอนแรกผมก็นั่งกินข้าวแล้วก็อาจจะด้วยความที่แบบผมติดสั่นขามาครับผมก็นั่งกินข้าวแล้วก็สั่นขาสักพักเอ๊ะทำไมมันโยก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 อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พอรู้ว่าเป็นแผ่นดินไหวก็แบบตกใจเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบไม่เคยเกิดในประเทศไทยด้วยเนาะในกรุงเทพอะไรเงี้ย
อ่ะโอเคแต่ว่าคือมันก็ไม่มีอะไร
แต่ตกใจแค่ตกใจรูปหายครับ ใช่เพราะว่าเห็นที่ห้องเขาแจ้งมาว่าหาน้องๆไม่เจอ ก็เลยแบบแอบใจหาย
ตอนนี้เจอแล้วเนาะ
เจอแล้วเจอแล้วตอนนี้กลับไปอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ทำเป็นภาษาญี่ปุ่น
ありがとうございます。